ดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อคุณครูปุ้ยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสนุกกับตัวเลขค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยจ้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม เร็วขึ้นอีกหน่อยสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม เย้ สนุกจังเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกับตัวเลขไหมคะ เมื่อตะกี้เราได้นับตัวเลขกันแล้ว ต่อไปเรามารู้จักค่าของจำนวนตัวเลขกันดีกว่า เด็กๆพร้อมไหมคะ เย้ พร้อมแล้วเราไปกันเลยจ้า ตัวเลขที่เด็กๆเห็นคือตัวเลขอะไรคะลูก เย้ เก่งมากค่ะ 1 เท่ากับ 1 ค่ะ เก่งค่ะ ตัวเลขต่อไปคือตัวเลขอะไรคะ ว้าว2เท่ากับ2เก่งมากค่ะ ตัวเลขต่อไปค่ะ3เท่ากับ3ถูกต้องค่ะ เก่งที่สุดเลย ตัวเลขต่อไปกันเลย ตัวเลขอะไรคะ4เท่ากับ4ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปกันดีกว่า ถูกต้องค่ะ5เท่ากับ5ค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปกันเลย ถูกต้องค่ะ6เท่ากับ6ค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ7เท่ากับ7ถูกต้องค่ะ แล้วตัวเลขตัวต่อไปล่ะคะ อ้าวถูกต้องค่ะ8เท่ากับ8ค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ9เท่ากับ9ค่ะ แล้วตัวเลขตัวต่อไปล่ะคะเป็นตัวเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องอีกแล้วค่ะ10เท่ากับ10ค่ะ แล้วตัวเลขตัวต่อไปเด็กๆจะรู้ไหมนะ ถูกต้องค่ะ11เท่ากับ11ค่ะ และตัวเลขตัวต่อไปคือ ถูกต้องค่ะ12เท่ากับ12ค่ะ และตัวเลขตัวต่อไปก็คือ ถูกต้องค่ะ13เท่ากับ13ค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปนะคะ ถูกต้องค่ะ14เท่ากับ14ค่ะ และตัวเลขตัวต่อไปค่ะ15เท่ากับ15ค่ะ เก่งมากเลย ตัวเลขตัวต่อไปจะเป็นตัวเลขอะไรนะ16เท่ากับ16ถูกต้องค่ะ และตัวเลขตัวต่อไปค่ะ17เท่ากับ17ถูกต้องค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปกันเลย18เท่ากับ18ค่ะ และตัวเลขตัวต่อไปค่ะ19เท่ากับ19ถูกต้องค่ะ และตัวเลขตัวสุดท้าย ถูกต้องค่ะ20เท่ากับ20ค่ะ เก่งมากเลย ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักตัวเลขและค่าของจำนวนตัวเลขแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ไปกันเลยจ้า ข้อแรกนะคะ เด็กๆเห็นภาพสัตว์กี่ตัวเอ่ย กี่ตัวคะ ตอบอะไรดีนะ เลขอะไรดีนะ ถูกต้องค่ะ สัตว์3ตัวเท่ากับเลข3ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่2ค่ะ เราเห็นยีราฟกันกี่ตัวคะลูก ช่วยกันนับหน่อย นับให้ดังๆหน่อยค่ะ โอเค ถูกต้องค่ะ มียีราฟทั้งหมด8ตัว เก่งมาก ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปข้อที่3กันเลย เราเจอลิงแล้ว มีลิงทั้งหมดกี่ตัวคะ นับพร้อมๆกันเสียงดังหน่อย ถูกต้องค่ะ มีลิงทั้งหมด5ตัว ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และข้อต่อไปคือ มีอะไรคะลูก มีสิงโต สิงโตทั้งหมดกี่ตัว ลองนับและตอบคุณครูหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ มีสิงโตทั้งหมด4ตัว ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย ข้อที่5กันดีกว่าค่ะ มีแพนด้าทั้งหมดกี่ตัวนะ ลองนับดูสิ ถูกต้องค่ะ มีแพนด้าทั้งหมด2ตัว เก่งมากเลยจ้า เราไปข้อที่6กันดีกว่า ดูสิ ดูสิ มีช้างทั้งหมดกี่ตัว ดูหน่อยช่วยกันนับแล้วก็ตอบหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ มีช้างทั้งหมด6ตัว เก่งมากเลยเด็กๆ เราไปข้อต่อไปกันดีกว่า มีลูกกวางทั้งหมดกี่ตัวคะ อ้าวนับพร้อมกันเลย กี่ตัวคะเด็กๆ9ตัว ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยจ้า ข้อที่8กันดีกว่า มีอะไรคะลูก ม้าลาย มีม้าลายกี่ตัวคะ มีม้าลายกี่ตัวเอ่ย ถูกต้องค่ะ มีม้าลาย1ตัว ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปกันดีกว่า ตัวอะไรนะ ลูกหมู มีลูกหมูทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยกันนับและตอบให้เสียงดังๆหน่อย กี่ตัวคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มีลูกหมูทั้งหมด10 ตัว อ้าว เก่งที่สุดเลยค่ะ เกมของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อตะกี้เราก็นับตัวเลข นับสัตว์ไปแล้วเนาะ ใครยังไม่รู้จักตัวเลขบ้าง อ้าว เมื่อทุกคนเริ่มรู้จักแล้ว ทุกคนรู้แล้วว่าเลขหนึ่งมีค่าเท่ากับ1เย้เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อ เราร่วมกันร้องเพลงเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอเค เราไปกันเลยจ้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหมเร็วขึ้นอีกหน่อยสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1 ถึง 20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม
เย้ สนุกจังเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องสนุกกับตัวเลขแล้ว เด็กๆรู้จักตัวเลขแล้ว ได้เล่นเกมแล้วได้ร้องเพลงแล้ว ทุกคนเริ่มรู้จักตัวเลขขึ้นมาบ้างไหมคะ ว้าว เก่งมาก คุณครูดีใจจังเลยที่เด็กๆรู้จักตัวเลขและรู้จักค่าจำนวนของจำนวนตัวเลข วันนี้คุณครูขอสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายจ้า